ให้สิ้นสุดกันทีปีกระต่าย สิ่งใดร้ายหยุดลงแค่ตรงนี้ ความหมองหม่นจนท้อพอกันที เริ่มต้นปีงูใหญ่ใกล้จะมา ให้ FC น้องแบ๊วอย่ามัวหมอง เรื่องเงินทองมากมายอย่างใจหา มีคนรักมากล้นคนเมตตา มีวาจาศักดิ์สิทธิ์เมื่อคิดดี ให้ลูกหลานเชื่อฟังรู้ยั้งคิด ให้ชีวิตโดดเด่นเป็นเศรษฐี มียศถาบ่าบั้งบารมี ด้วยความดีที่สร้างสั่งสมมา จะเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยผ่าน มีความคิดปราดเปรื่องเรืองปัญญา คนเมตตาอุ้มชูอยู่มิคาย ทั้งเจ็บจนโรคภัยจงหายวับ ทั้งโชคลาภเงินทองมีกองก่าย คนให้เกียรตินับถือเลื่องลือไกล จิตใจกายแข็งแกร่งแรงบันดาล กิจการเติบโตอย่างโอ้อา ด้วยศรัทธาความดีมีพื้นฐาน ทั้งคู่ค้ามาจนคนร่วมงาน คนเชี่ยวชาญด้วยรักสามัคคี ให้พ่อแม่ลูกหลานสมานฉันท์ รักกันไม่คายหรือหน่ายหนี ทั้งพวกพ้องญาติมิตรต่างคิดดี ต่อจากนี้ปีใหม่ให้สุขเทอญ วันนี้จากใจน้องแบ๊วสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีทีเด็ดมวยไทย7สีคืนหมาหอนนะคะ ก็เป็นคืนแรกของปีนะคะ ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับหนูกับทุกๆคนที่ติดตามนะคะ ก็ได้เวลาทีเด็ด7สีคืนหมาหอนแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ก็อัปเดตรายการล่าสุดนะคะ ก็มีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอาคู่เอกออกนะเจ้าเพชรนำชัยตาแดงนะคะ ก็เอาคู่3ลงมาชกคู่เอกแทน แล้วก็เอาฤทธิชัยกับเจ้าเพชรตาปีมาแทนคู่3ทั้งคู่นะคะ มาฟังคู่ที่3ก่อนเลยค่ะ คู่3ก็เป็นมวยแทนทั้งคู่นะคะ เลทเปิดไปที่มุมแดงนะ ฤทธิชัยปอพีนภัทรเป็นต่ออยู่ 5-4 นะ รายการต่อเนื่องกว่านะ น้ำเงินรายการไม่ต่อเนื่องนะ นักชกมุมแดงนะ เป็นนักชกอายุ 19 ปี ส่วนสูง 169 เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะ การผ่านมวย 60 ครั้งนะ เป็นมวยขวามวยฝีมือนะ ทำการฟิตซ้อมที่ลูกมะขามหวาน น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 57 กิโล เวทที่ชกเก่งอยู่ที่ 116 ไม่เกิน 125 ปอนด์นะคะ ก็เจ้าฤทธิชัยวอเทคโนหลวงปู่สวง หรือฤทธิยาปอพีนภัทรหรือฤทธิชัยปอพีนภัทรก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ หรือสอสมายการเม้นค่ะ ก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องหุ่นดีตีนซ้ายหนักแรง หลักเหลี่ยมดีฉลาดเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มสด ก็ ฟอร์มสดจริงนะคะเพิ่งสะดุดแพ้แค่ไฟต์เดียวนะคะ มาดู3ฟอร์มล่าสุดนะมาผัดกันแพ้กับเจ้าก้องสุรินทร์นะคะก็เลยแพ้เจ้าก้องสุรินทร์ไปแล้วก็มาเสมอกับดีเซลเล็กมอรวมใจเพื่อนหนูมองว่ากินกันไปปลายนะวันนั้นถ้าให้ชูเจ้าฤทธิชัยชนะก็ได้นะคะแต่เขาก็ชูให้เสมอนะคะล่าสุดมาชนะน็อกยก4ให้กับเพชรอันวาสารฝันกีฬานาทวีนะคะที่ศึกมวยไทย7สีก็เป็นมวยต่างถิ่นนะคะย้ายศึกมาชกกันนะคะก็โชว์ฟอร์มไว้สวยงามนะคะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะมุมแดงวันนี้เจอกับเพชรตาปีพียูผ้าใบนะครับ มวยตัวนี้ก็เก่งนะคะแต่รายการไม่ค่อยต่อเนื่องเลยนะเคยเห็นชกครั้งล่าสุดเมื่อตอนเดือนสงกรานต์นะคะก็เป็นนักชกอายุ 21 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากใต้สุราษฎร์ธานีการผ่านมวย 50 ครั้งนะเป็นมวยซ้ายครบเครื่อง การซ้อมที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ค่ะน้ำหนักปล่อยๆ57 กิโลเวทที่ชกเก่งอยู่ที่ 119 ไม่เกิน 125 ปอนด์นะคะก็เจ้าเพชรตะปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์หรือผู้ใหญ่ บ่าวบางสวรรค์นะคะเป็นคนเดียวกัน ก็รายการล่าสุดนะที่ชกทิ้งไว้ก็เมื่อ 4 เดือนกับอีก 27 วันนะคะก็เกือบ 5 เดือนนะที่ไม่มีรายการมาดู3ฟอร์มล่าสุดนะเคยชนะคะแนนสิริโชคสพงษ์อมรที่ศึกมวยไทย7สีเมื่อเดือน 4 นะคะแล้วก็มาชนะคะแนนพลชัยห้างทองเมลดานะที่ศึกท่อน้ำไทยเมื่อเดือน 5 ล่าสุดนะคะมาแพ้คะแนนวันพิเศษลูกบ้านใหญ่ที่มวยภูธรภาคใต้เมื่อเดือน 8 นะคะก็ รายการไม่ต่อเนื่องนะคะไม่เหมือนมุมแดงนะมาชกช่อง7บ่อยมากแล้วก็ ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คู่นี้เป็นมวยแทนทั้งคู่นะคะก็มองว่าฤทธิชัยป.พีรพัฒน์มีรายการต่อเนื่องกว่าเหมือนซ้อมอยู่ตลอดเวลานะคะเรทก็เปิดไปที่เจ้าฤทธิชัยเป็นต่ออยู่ 5-4 นะคะก็มองว่า เขาเก่งขึ้นเรื่อยๆสดใสเรื่อยๆฟอร์มไม่ตกเลยนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะเพราะเป็นมวยแทนทั้งคู่คนนึงหายไปนานนะคะ ก็เหมือนซ้อมไม่เต็มที่ทั้งคู่นะถ้าให้เลือกก็ต้องเลือกคนที่มีรายการต่อเนื่องนะคะร่างกายย่อมแข็งแรงกว่า ฟันธงค่ะ อัปเดตรายการมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2000 ไทยวอเทคโนหลวงปู่สวงและเพชรตาปีพียูผ้าใบมาชกแทนในพิกัด 125 ปอนด์ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆพักยกคุณภาพพักยก 24 ไว้เป็นทางเลือกที่ดีกว่าของคนมวยเป็นพักยกระบบออโต้เล่นง่ายครบเครื่องมั่นคงยอดนิยมต้องพักยก 24 นะคะจด ID ไลน์ไว้เลยค่ะ @pk24 @pk24 มีแอดนำหน้านะคะพักยกดีๆที่น้องแบลเลือกให้ต้องพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการจบครบทุกเรื่องมวยตลอดจนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมั่นคง 100% น้องแบลการันตี สำหรับคู่ที่ 1 และคู่ที่2นะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 สาย B คู่ที่ 1 คนแพ้ตกรอบทันทีส่วนคนชนะไปลุ้นเข้ารอบต่อกับคนที่แพ้คู่ที่ 2 ชิงกันเข้ารอบอีกครั้งนะคะส่วนคนชนะคู่ที่ 2 เข้ารอบทันทีไปรอเพื่อนๆเลยค่ะ สำหรับเสือคู่แรกนะคะเลยเปิดไปที่มุมแดงเป็นต่อ 3-2 ค่ะ คู่ที่ 2 สาย B นะคะศิลาชัยสจแดนระยองเจอกับฉลามเงินสิงห์มาวิน คู่นี้เลทเปิดไปที่ศิลาชัยเป็นต่อถึง 3-2 นะคะมุมแดงเป็นต่อ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์นะ ใครชนะเข้ารอบทันทีค่ะ ส่วนคู่2นะ มุมมองหนูนะ คนนึงชกที่ไหนราคาดีตลอดนะ ส่วนอีกคนก็สีเสื้อสิงห์มาวินนะ ชกที่ไหนก็แพ้ยาก เพราะเซียน ลุมเล่นนะคะ ก็เป็นคู่ที่สมควรชกกัน 100% ค่ะ แดงทำนิดหน่อยราคาไหลไปแน่นอนนะ ส่วนน้ำเงินนะ ก็ยืนให้ครบยกค่ะ สูสีมาชกช่อง7นะ หรือชกที่ไหนก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็ได้เป็นผู้ถูกชูมือนะคะ คู่นี้กินกันที่เซียนข้างสนามค่ะ เล่นไปตามเซียนเลย เซียนดังๆมีไม่กี่คนหรอก เล่นในเกมไปเลยค่ะ เซียนใหญ่เข้าตัวไหนเราก็เล่นไปตามเขาเลยนะคะ แพ้ชนะคู่นี้ได้เสียสุดๆ เล่นยากไม่มีใครล้อมกินกันง่ายๆ ก็ต้องสู้กันไปตามเงินค่ะ ส่วนเราคนเล่นก็ดูไปก่อนนะคะ ทีนี้มาย้อนเชิงของศิลาชัยบ้าง เป็นมวยซ้ายสูงยาวรูปร่างดีนะ ฝีมือครบเครื่อง วงนอก เตะหนัก ล็อกรัด ขย่มตีมีศอกรอสวนนะ ในเข่าแหลมแทงเจ็บมีหมัดศอกออกได้ตลอดก็ครบเครื่องนะคะ ชกที่ไหนส่วนใหญ่นะราคานำเลยนะคะ แล้วน้องก็เป็นมวยที่เก่งอยู่แล้วด้วย มองว่าเก่งนะ ถ้าเทียบกับเสือหลายๆคนนะคะ ก็มองว่าน่าจะติดอันดับ 4 คนสุดท้ายนะ เป็นนักชกอายุ 18 ปี ส่วนสูง 169 เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะ การผ่านมวยค่อนข้างดีนะ 90 ครั้ง เป็นมวยซ้าย ทำการฟิตซ้อมที่ EVO 360 เทพประสิทธิ์พัทยา น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 54 กิโล เวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ 110 ไม่เกิน 119 ปอนด์นะ วันนี้ก็ชกในเวทนะ 112 ปอนด์ 3 ฟอร์มล่าสุดนะคะ เคยชนะคะแนนก้องเมืองไทยส.พงษ์อมรมาที่ศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยเมื่อเดือน 9 แล้วก็มาชนะคะแนนฉลามเงินสิงห์มาวินที่ศึกท่อน้ำไทย เกียรติเพชรนะคะ ล่าสุดนะ ก็มาชนะโรเล็กบอปัญญาไวที่ศึกมวยไทย 7 สีนะ มองว่าก็ไม่ได้ชนะขาดนะคะ แต่ราคานำเขาเหมือนกับเขาโอกาสเขาดีอะ วันนี้เจอกับฉลามเงินสิงห์มาวินนะ ก็เป็นมวยซ้าย สูงยาวฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะคะ เตะได้ทั้งซ้ายขวานะ เข้านอกออกในตับหมัดรอสวนนะ บู๊ดุดันวงในคว้าคอแล้วก็จับปั้มตีปลายมีขยมตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะ แฝดน้องฉลามทอง แต่หนูมองว่าถ้าเอาสองคนนี้ มาเปรียบกันนะ หนูมองว่า เจ้าศิลาชัยนะเร็วกว่า มองว่านะพิ้วเลยนะ วันนี้เจอกับ สิงห์มาวินนะคะ ไม่รู้ใครสีเสื้อน่าเสือใหญ่กว่ากันนะคะ แต่ก็เคยชนะกันมา เจ้าฉลามเงินเคยแพ้นะ ก็เคยผ่านมวยมา 40 ครั้งน้อยกว่านะ อายุ 18 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะ หุ่นพอๆกัน เป็นมวยครบเครื่อง มวยซ้ายเหมือนกันนะคะ ก็ทำการซ้อมที่สิงห์มาวิน วันนี้ก็ชกในเวทเหมือนกันนะคะ ดูจากฟอร์มหลังๆที่แบบย่นระยะไป หนูมองว่าศิลาชัยฟอร์มดูดีกว่านะ ก็เคยแพ้ศักดิ์นาคาอบจ.นครพนมที่ศึกมวยไทย7สีเมื่อเดือน 3 มา แล้วก็มาแพ้คะแนนศิลาชัยสจ.แดนระยองที่ศึกท่อน้ำไทยนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะก็ มาชนะบรรลือศักดิ์อสนิทพันธ์นะ ก็ชนะมวยที่แบบความเป็นมวยน้อยนะคะ ก็เสียเปรียบเจ้า ศิลาชัยนะ เสียเปรียบตรงไหนเหรอ เสียเปรียบตรงที่ศิลาชัยเขาชัดเจนไงเขาชนะเจ้าโรเล็กมาได้เขาชัดเจนว่ามวยฝีมือกับฝีมือแบบ กระดูกมวยดีเก่ง โรเล็กก็ไม่ธรรมดานะ แต่ชนะมาได้ก็เท่ากับว่า แล้ว สามารถเอามาวัดกับคนอื่นได้ว่าคนนี้เก่งเท่านี้ คนนี้เก่งเท่านี้ คือเขาชนะโรเล็กมาได้ คือเขาไม่ต้องกลัวใครแล้วไง เข้าใจความหมายหนูปะคู่นี้นะออกชอบไปก่อนนะคะ ก็ชอบไปที่ศิลาชัยนะคะ ส่วนตัวนะ แต่ถ้าถึงวันจริงนะก็เอาไปตามเกมนะ ชอบไปตามเซียน เซียนเล่นตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะ เพราะว่าสีเสื้อหน้าเสือใหญ่ทั้งคู่นะคะ เซียนตัวไหนอยู่ฝั่งไหนเราก็เล่นตามเขาไปค่ะ แต่ถ้าถามวันนี้นะส่วนตัวต้องฟันธงใช่ไหมก็ให้เลือก ก็จะเลือกที่แดงนะคะ มองว่าเร็วกว่า ฉลามเงินนะ เพราะแลดูช้ากว่านิดนึงนะ แต่ถ้าถึงวันจริงนะ หนูก็แนะนำให้เล่นไปตามเกมนะ ดูเซียนใหญ่เป็นหลักค่ะ คู่นี้ได้เสียสนุกแน่นอนค่ะ เพราะใหญ่ทั้งคู่นะคะ คนนึงก็ราคานำล้ำอาวุธมาตลอด อีกคนนึงก็ ยืนให้ครบยกเบียดเสียดสูสีมาก็ได้เป็นผู้ชูมือนะคะ คู่นี้เล่นไปตามเซียนค่ะ ส่วนตัววันนี้ถ้าถามไปตามเชิงก็ชอบไปที่แดงนะคะ ศิลาชัยจะเป็นฝ่ายชนะ หนูก็ยังมองว่า เจ้าโรเล็ก ยังไงก็ต้องได้เจอกับเจ้าศิลาชัยอีกครั้งนะคะ ไม่แน่คู่นี้อาจได้ชิงแชมป์ สำหรับคู่เอกของรายการนะคะ ก็ยกจากคู่รองคู่เอกลงมาชกคู่เอกนะคะ เพราะเจ้าเพชรนำชัยถอนชกนะคะ ก็มองว่ามวยคู่นี้นะคะ ต่างศึกต่างสาย อยู่ที่หัวใจของมุมน้ำเงินแล้วค่ะ เจ้าเพชรท่าเรือเก่านะ หรือเจ้าโรบินฮูดนะ จากฟอร์มที่หนูเคยเล่นเขามาตามเชียร์เขามานะ เขาเป็นนักชกคนหนึ่งที่เก่ง แต่หลังๆมาเหมือนหัวใจไม่นิ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาย้ายที่ซ้อมบ่อยอะ่ะ เหมือนกับที่ซ้อมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สมาธิไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ช่วงก่อนที่เขาจะแบบ มีแบบดราม่าแบบย้าย ไม่ใช่ดราม่าดิ ที่แบบไปซ้อมที่นู้นที่นี้ซ้อมแบบที่เป็นทางที่คนเริ่มรู้จักหนูมองว่าเขาเก่งหลักเหลี่ยมดีไว ไวมาก ถูกใจหนูด้วยเป็นนักมวยคนแรกที่หนูรู้จักอะแบบนอกศึกเกียรติเพชรเนี่ย ปกติหนูจะรู้จักแต่เกียรติเพชรใช่ไหมล่ะ เจ้าเนี่ยเพชรท่าเรือเนี่ยเป็นมวยคนแรกเลยที่แบบว่าอยู่ต่างศึกต่างสายแล้วแต่หนูรู้จัก มาย้อนเชิงเจ้า มุมแดงก่อนนะคะ แล้วค่อย ฟันธงค่ะ คู่นี้มุมแดงดู ดีกว่านะในสายตาเซียนใหญ่ๆเขาเปิดราคาเรทมาเป็นต่อนะคะ เจ้าเพชรท่าเรือเป็นรองนะ ทีนี้มาย้อนประวัติเจ้ามุมแดงพยัคฆ์อุดรอัจฉริยะประดิษฐ์หรือ พยัคฆ์อุดรออูดอุดรอีกครั้งก็เป็นนักชกคนหนึ่งนะคะ สีเสื้อหน้าเสือค้ำๆก็ถือว่า ดูดีกว่ามุมน้ำเงินนะคะออูดอุดรนี่ แต่มาชกช่อง7หนูเห็นยังไม่ชนะสักทีนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ 23 ปีนะส่วนสูง 167 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากสุรินทร์การผ่านมวยค่อนข้างดีนะ 100 ครั้ง ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะคะทำการฟิตซ้อมที่จอพัชริยาสยามนะจังหวัดสุรินทร์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่59กิโลเวทที่ชกทุกเกมอยู่ที่121ไม่เกิน130ปอนด์นะคะก็เจ้าเทิดเกียรติจอพัชริยาหรือเจ้าเทิดเกียรติออูดอุดรนะคะหรือพรสวรรค์สสปกรณ์พรสุรินทร์นะก็เป็นคนเดียวกันนะกับเจ้าพยัคฆ์อุดรออูดอุดรนะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ดักศาสตร์แข้งขวาหนักแรงนะมีหมัดรอสวนต่อยหมัดหนักแรงเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีนะคะ ปลายแข็งแกร่ง ก็มาดูย้อนเชิงเจ้าพยัคฆ์อุดรนะคะก็เคย แพ้น็อกยก4ให้กับชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองเมื่อปี65นะเดือน5ที่ศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็มา ชนะคะแนนเฟสเอราวัณที่ศึกสตูลซุปเปอร์ไฟท์เมื่อเดือน7ปี66นะ แล้วก็เดือน8นะคะก็มาชนะน็อกยก2แสงสโชควิชัยที่ศึกท่อน้ำไทย แล้วก็เดือน9นะคะ มาชนะเพชรนภาสโสภิตนะที่ศึกท่อน้ำไทยนะฟอร์มนี่สดใสนะก็ชนะมวย เก่งๆแบบมวยยอดนิยมมาทุกคนเลยนะอย่างเช่น เจ้าชันยุทธเจ้าเฟสเอราวัณเจ้าแสงสโชคมีชัยหรือเพชรนภานะคะก็ สีเสื้อหน้าเสือชื่อมวยนะคะก็คุ้นหูดีนะคะก็ถือว่าดังวันนี้เจอกับโรบินฮูดอินไฟสไตล์นะหรือเจ้าเพชรท่าเรือเดิมนะคะ ตอนแรกๆที่เขาเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมานะหนูโคตรชอบเขาเลยนะเป็นมวยที่ไม่ใช่ของเกียรติเพชรแล้วหนูรู้จักหนูชอบอะ หนูมองว่าเขาเร็วหลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลายนะแต่หลังๆมาเหมือนจิตใจไม่ค่อยมั่นคงนะแพ้ง่าย เหมือนเด็กซ้อมที่ใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ยังไม่มีแบบ ที่แบบมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยใจก็เลยแบบว่าไม่นิ่งมั้ง วันนี้ก็มาชกช่อง7นะคะ เรทน่าจะตกเป็นรองเยอะแต่ท้ายๆคลิปหนูจะบอกนะคะว่าเรทเป็นต่อเท่าไหร่ เดี๋ยวหนูจะย้อนฟอร์มการชกให้ฟังเยอะๆนะคะก็เมื่อปี65เดือน12นะเคยเสมอกับเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะที่ศึกเพชรยินดีเดือน3ปี66ก็มาแพ้คะแนนสมเด็จปิ่นสินชัยที่ศึกมวยมันวันศุกร์เดือน6นะคะก็มาชนะคะแนนเพชรชวลิตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเดือน7นะคะก็มาแพ้เพชรนำโชคสจโต้งปาจีนล่าสุดนะคะมาแพ้น็อกอัฐชัยนะคะ ย้อนจาก64ลงไปเลยนะคะเมื่อเดือน10ปี64นะก็มา ชนะคะแนนเฟสเอราวัณที่ศึกมวยไทยมรดกคนไทยนะเดือน3ปี63ก็มาชนะน็อกยก4ยอดพลันชัยที่ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิกไกลนะคะแล้วก็เดือน12ปี62นะก็มาแพ้คะแนนปานเทพ PK เขาใหญ่ที่สิงห์มาวินนะศึกสิงห์มาวินแล้วก็เดือน10ปี62นะก็มาชนะคะแนนศักรินนะแป๋งกองปราบที่ศึกมวยมันวันศุกร์พีเคแสนชัยนะเดือน9ปี62ก็ มาเป็นคู่เอกกับหงขาวเอราวัณนะ เดี๋ยวจะย้อนช่วงฟอร์มสดๆที่เขาขึ้นชั้นมาเป็นคู่เอกเป็นที่รู้จักนะคะ คู่ 3 คู่ 4 เนี่ยนะเมื่อปี 65 เดือน 6 นะก็มาชนะคะแนนบุญพาววังพรมที่ศึกเพชรยินดีนะ เดือน 7 ปี 65 ก็มาชนะคะแนน เมโทสจโอพิษณุโลกนะที่ศึกมวยมันวันศุกร์เดือน 8 ปี 65 ก็มาแพ้คะแนนก้องพยัคฆ์พอหลักบุญนะคะ แล้วเดือน 9 นะคะปี 65 ก็มาชนะคะแนนบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะคะที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็เดือน 11 ปี 65 นะคะก็มาชนะคะแนนเพชรสุพรรณปอประจันศรีนะที่ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทย เพชรยินดีสัญจรนะคะ ก็ช่วงปี 65 นะคะฟอร์มโดดเด่นชนะรวดเลยนะคะ เขาก็ลุ่มๆดอนๆนะแต่ก็ชนะมวยเก่งๆมา ติดอันดับมาก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ล่าสุดนะเมื่อเดือน 10 แพ้น็อกเจ้าอัธชัยปอประจันศรีกีฬาสปอร์ตนะที่ศึกท่อน้ำไทยมา ก็เป็นนักชกอายุ 24 ปีนะ ชกมานานนะส่วนสูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากระนอง การผ่านมวย 100 ครั้งค่ะ เป็นมวยซ้ายนะ ความเร็วนี่หลักเหลี่ยมดี ทำการฟิตซ้อมที่ FA กรุ๊ปน้ำหนักปล่อยๆที่ 56 กิโลนะ เวทที่ชกเก่งอยู่ที่ 114 ไม่เกิน 123 ปอนด์นะเจ้าเพชรท่าเรืออกิจเกษมหรือเพชรท่าเรือชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะ หรือเจ้าเพชรซิต้ากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยนะ หรือเพชรท่าเรือสอสุไลมานนะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ แต่ละสีเสื้อที่อ้างขึ้นมานี่คือรู้จักหมดเลยนะ เพราะเขาเคยดังโด่งดังช่วงหนึ่งนะคะ ก็จัดว่าเป็นนักชกคนหนึ่งที่ยอดนิยมนะ เป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่อง วงในมีเข่าในเหนียว แน่นหนึบหนับขวางหน้าแทงเหลี่ยมเชิงดี ชิงจังหวะกันสนุกสนานนะคะ รวดเร็ว ไหวพริบดีนะคะก็จัดว่าครั้งหนึ่งเคยเก่งติดตาหนูนะคะ แต่ฟอร์มล่าสุดหลังๆไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็แพ้ตลอด คู่นี้เรทเปิดไปที่แดงเป็นต่อ 5-4 หนูก็มองว่าเป็นรองแดงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าต้นๆนี่เขาเป็นมวยฝีมือนะเลาะเชือกข้างเชือกแบบสู้เขายากอะถ้าเขาไม่หมดไปปลายนะกินยาก คู่นี้ชอบไปที่มวยรองค่ะ ถ้าหัวใจมาดีนะ ปลายๆมั่นคงนะคะ กินเต็มค่ะ ชอบมาก ก็สำหรับทีเด็ด7สีคืนหมาหอนในอาทิตย์นี้ก็จบลงแล้วนะคะ รอแค่วันเล่นจริงนะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบการวิจารณ์มวยของหนูฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทีเด็ด7สีคืนหมาหอนอาทิตย์นี้ คู่ที่ 1 ออกชอบไปที่มุมแดงนะเลทเป็นต่อ 3-2 นะโรเล็กกระดูกแข็งโป๊กนะจะชนะ ส่วนคู่ 2 นะออกชอบไปที่ศิลาชัยนะ มุมแดงเลทเปิดไปต่อ 3-2 จะชนะเหมือนเดิมนะคะ และคู่ 3 นะออกชอบไปที่ฤทธิชัยรายการต่อเนื่องกว่านะมาแทนทั้งคู่ และคู่เอกนะออกชอบไปที่เพชรท่าเรือนะชอบมากๆค่ะเลทเป็นรอง 5-4 ก็ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็หลับฝันดีค่ะ ไว้เจอกันอีกที ชอบหลังช่างขอบคุณค่ะ